รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เด็กๆชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ ก็คือเรื่องชนิดและหน้าที่ของคำซึ่งในระดับชั้นป .5 เนี่ยนะคะเขากำหนดมาให้เราเรียนแค่ 3 ชนิดเท่านั้นนะคะ แล้วก็เราก็เรียนไปแล้วนะคะเมื่อคาบที่แล้วเราเรียน ชนิดที่1นะคะก็คือคำบุพบทนั่นเองนะในวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเรียนชนิดที่2นะคะก็คือเรื่องคำสันธานนั่นเองนะคำสันธานคืออะไรมีกี่ประเภท ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย
ก่อนอื่นเราไปดูความหมายของคำสันธานก่อนนะคะ คำสันธานหรือที่เราเรียกว่าคำเชื่อม ก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำกับคำประโยคกับประโยคให้มีความต่อเนื่องกันสัมพันธ์กันและเพื่อให้ได้ใจความที่สละสลวยยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเชื่อมคำกับคำยังไงก็อย่างเช่นเชื่อมคำสรรพนามนะอย่างเช่นคำว่าเธอฉันถ้าสมมติว่ามีเพื่อนเรามาถามว่าใครจะไปเที่ยวบ้างแล้วเราก็ตอบว่าเธอฉันไปเที่ยว ประโยคนี้มาดูยังไงคะมาดูแปลกๆใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันขาดคำเชื่อมใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาคำเชื่อมมาเชื่อมกลายเป็นเธอและฉันเธอและฉันไปเที่ยวประโยคนี้เนี่ยนะคะมันก็จะได้ใจความที่มันสละสลวยยิ่งขึ้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปเชื่อมประโยคกับประโยคนะคะก็อย่างเช่น พ่อไปเที่ยวแม่ไปเที่ยวเห็นไหมคะอันนี้มันมีอยู่2ประโยคใช่ไหมประโยคที่1ก็คือพ่อไปเที่ยวประโยคที่2ก็คือแม่ไปเที่ยว แล้ว2ประโยคนี้นะคะเราก็เอามารวมกันนะคะให้มันเป็นประโยคเดียวโดยใช้คำเชื่อมนะคะทั้งพ่อและแม่เนี่ยก็ไปเที่ยวทั้งคู่นะคะพ่อไปเที่ยวแม่ไปเที่ยว เราก็รวบให้มันเป็นประโยคเดียวกันนะคะก็กลายเป็นพ่อและแม่ไปเที่ยวนะคะโดยใช้คำเชื่อมก็คือคำว่าและนั่นเองนะอันนี้ก็คือความหมายของคำสันธานหรือว่าคำเชื่อมนั่นเองนะคะ คำสันธานมี4ประเภทด้วยกันนะคะดังนี้ 1. คำสันธานเชื่อมความคล้อยตามกัน 2. คำสันธานเชื่อมความขัดแย้งกัน 3. คำสันธานเชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง 4. คำสันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน เรามาดูประเภทที่1ก่อนนะคะ ก็คือคำสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามกัน ก็อย่างเช่นคำว่าและเมื่อจุดๆก็ทั้งจุดๆก็พอจุดๆก็ครั้นจุดๆก็นะคะ เป็นต้นนะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไปเจอคำเหล่านี้ที่ไหน แสดงให้เห็นว่าเป็นคำที่เชื่อมแบบคล้อยตามทันทีนะตัวอย่างนะคะ พี่และน้องเล่นของเล่นด้วยกันเห็นไหมคำนี้เนี่ยนะคะ มีคำเชื่อมว่าและที่แสดงให้เห็นว่ามันคล้อยตามกันสองคนนี้เนี่ยเล่นด้วยกันนะคะ เล่นของเล่นด้วยกัน ต่อไปเมื่อนิวกลับถึงบ้านแม่ก็ทำอาหารเสร็จพอดีเห็นไหมคะเมื่อนิวกลับมาถึงบ้านเนี่ยแม่ก็ทำอาหารเสร็จพอดีเลย นิวก็สามารถที่จะกินข้าวได้เลยนะคะ เห็นไหมสองประโยคนี้เนี่ยนะคะ มันก็เชื่อมความคล้อยตามกันนั่นเองนะ 2. คำสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกัน ก็อย่างเช่นคำว่าแต่ แต่ว่า กว่าจุดๆก็ ถึงจุดๆก็ เป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอคำเหล่านี้ที่ไหน ให้รู้ทันทีว่าคำเหล่านี้เนี่ยคือคำเชื่อมที่มันขัดแย้งกันนั่นเองนะ ตัวอย่างนะคะ มุกชอบไปทะเล แต่นัทชอบไปน้ำตก เห็นไหมคะ ในประโยคนี้เนี่ยมันมีคำว่าแต่อยู่ที่เป็นคำสันธานเชื่อมความขัดแย้งกันนะคะ สถานการณ์เนี่ยมันแตกต่างกันนะ มันแย้งกันอยู่นะคะ มุกเนี่ยเขาชอบไปเที่ยวทะเลนะ แต่ว่านัทชอบไปน้ำตก ความชอบของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ประโยคที่2 กว่าแม่จะกลับมา ฉันก็หลับไปแล้ว เห็นไหมคะ ก็แม่ช้า ฉันง่วงแล้วฉันรอไม่ได้แล้ว ฉันก็เลยหลับไปนะคะ สถานการณ์นี้เนี่ยมันขัดแย้งกันนะ มันไม่คล้อยตามกันนะ 3. คำสันธานเชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็อย่างเช่นคำว่า หรือ หรือไม่ก็ มิฉะนั้นนะคะ มาดูตัวอย่างนะ เธอจะซื้อมะเขือเทศ หรือแครอท อันนี้ก็คือให้เลือกนะ ระหว่างมะเขือเทศกับแครอท เธอจะซื้ออะไร เลือกมาอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะ เธอควรอ่านหนังสือ มิฉะนั้นเธอจะสอบไม่ผ่าน อันนี้ก็ให้เลือกเหมือนกันนะคะ มันมีคำที่ให้เลือกก็คือคำว่ามิฉะนั้นนะ ก็คือให้เลือกระหว่างว่าเธอเนี่ยจะอ่านหนังสือแล้วสอบผ่าน หรือว่าเธอจะไม่อ่านหนังสือแล้วสอบไม่ผ่านนะถ้าเกิดว่าอยากสอบผ่านก็ต้องอ่านหนังสือนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็คือคำสันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ เหตุจะต้องมาก่อนผลนะคะ คนเราเนี่ยนะคะ เวลาที่ทำอะไรมันจะต้องมีสาเหตุ แล้วก็มันก็จะต้องมีผลของการกระทำนั้นด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งคำสันธานที่เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย ก็อย่างเช่นคำว่าจึง เพราะจุดๆจึง ดังนั้นจุดๆจึง ฉะนั้นจุดๆจึง เป็นต้นนะคะ เรามาดูประโยคนะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ก็อย่างเช่น เพราะเขาตากฝน เขาจึงเป็นไข้ สาเหตุคืออะไรที่เขาเป็นไข้ สาเหตุก็คือเขาตากฝนใช่ไหมคะ ผลทำให้เขาเป็นไข้นั่นเองนะคะ ก็เลยส่งผลให้เขาเนี่ยเป็นไข้เนาะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะ แป้งช่วยแม่ทำขนมทุกอาทิตย์ ดังนั้นแป้งจึงทำขนมเก่ง เห็นไหมคะ สาเหตุคืออะไร สาเหตุก็คือแป้งเนี่ยช่วยแม่ทำขนมทุกสัปดาห์เลยใช่ไหมคะ ผลของมันก็เลยทำให้แป้งเนี่ยทำขนมเก่ง อันนี้คำสันธานก็คือคำว่าดังนั้นจึงเนาะ ต่อไปสุดท้ายนะคะก็คือ เทอมที่แล้วเขาสอบได้คะแนนไม่ดี ฉะนั้นเทอมนี้เขาจึงขยันเรียน เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีคำเชื่อมที่เป็นเหตุเป็นผลกันก็คือคำว่าฉะนั้นจึง เห็นไหมคะ สาเหตุคืออะไร สาเหตุเพราะว่าเขาเนี่ยเทอมที่แล้วเนี่ยเขาสอบได้คะแนนไม่ดี ส่งผลให้เขาเนี่ยนะคะขยันขึ้นมานะคะ ในเทอมนี้เขาก็เลยขยันตั้งใจเรียนเพื่อที่จะได้คะแนนดีๆนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องคำสันธานไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบความเข้าใจของเรากันดูนะ ข้อ1นะคะ เขาถามว่าข้อใดคือความหมายของคำสันธาน 1. คำที่ใช้เชื่อมคำกับคำ ประโยคกับประโยคให้สัมพันธ์กัน 2. คำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ ข้อนี้คำสันธานคืออะไรนะ จำได้ไหมเอ่ย ตอบข้อไหนดี เก่งมากค่ะ ตอบข้อที่1ใช่ไหมล่ะ ข้อที่1ก็คือเป็นคำที่ใช้เชื่อมคำกับคำ ประโยคกับประโยคให้สัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมล่ะ ที่ครูยกตัวอย่างไปตอนต้นนะคะ อย่างเช่น พ่อไปเที่ยว แม่ไปเที่ยว 2ประโยคนี้เราก็เอามารวมกัน กลายเป็นพ่อและแม่ไปเที่ยวนะคะ มันก็จะมีความสอดคล้องกันสัมพันธ์กันนั่นเองเนาะ เก่งมากนะคะ ตอบถูก ข้อต่อไปนะคะ เธอสวยแต่ร้าย เป็นคำสันธานชนิดใดถ้าเกิดว่าดูจากประโยคนี้เนี่ยนะคะ เป็นคำสันธานชนิดใดนะ ตัวเลือกนะคะ ก็คือตัวเลือกที่1ก็คือคล้อยตามกัน 2 ขัดแย้งกัน ตอบว่าอะไรดีนะ ตอบข้อไหนคะ เด็กๆตอบข้อไหนกันเอ่ย ตอบข้อที่2ใช่ไหมคะ เก่งมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีคำว่าแต่ใช่ไหมที่แสดงให้เห็นว่ามันคือคำสันธานที่มันเชื่อมความขัดแย้งกันนั่นเองนะ เธอสวยนะ แต่ว่าใจร้าย แต่ว่าร้าย ต่อไปนะ ไปต่อไป ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดเป็นคำสันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน เป็นเหตุเป็นผลกันนะ ตัวเลือกที่1 เพราะอัฟนานตั้งใจเรียนจึงสอบได้ที่1 2 ฉันอยากกินส้มตำแต่พี่อยากกินก๋วยเตี๋ยว สองข้อนี้เนี่ยตอบข้อไหนดีนะ เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน ก็จะต้องตอบข้อที่ 1 นั่นเองใช่ไหมคะเย้ ตอบถูกกันใช่ไหมคะ ทำไมข้อที่ 1 ถึงได้เป็น ความเชื่อมเหตุเชื่อมผลกัน ก็เพราะว่ามันมีคำว่าเพราะจึงใช่ไหมคะ สาเหตุของมันก็เพราะว่าอัฟนานเนี่ยเขาตั้งใจเรียนไง มันก็เลยส่งผลให้อัฟนานเนี่ยสอบได้ที่ 1 นะคะแล้วเรามาดูถ้าเกิดว่าตัวเป็นตัวเลือกที่2เนี่ยนะคะ ฉันอยากกินส้มตำแต่พี่อยากกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้เนี่ยก็คือเชื่อมความขัดแย้งกันนั่นเองเนาะ มีคำว่าแต่เป็นคำเชื่อมนะ ไปต่อ ต่อไป ข้อใดเป็นคำสันธานเชื่อมความคล้อยตามกัน 1. พ่อและแม่ทำงานเพื่อลูก 2. ฉันชอบกินผักแต่ไม่ชอบกินผลไม้ เด็กๆตอบข้อไหนกันคะ ตอบข้อไหนดีนะเชื่อมความคล้อยตามกันนะ ตอบข้อที่ 1 เก่งมากค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีคำสันธานที่เชื่อมก็คือคำว่าและนั่นเองใช่ไหมคะ ทั้งพ่อและแม่เนี่ยทำงานเพื่อลูก เพื่ออนาคตที่ดีของลูกใช่ไหมคะ ทีนี้พอข้อที่2เนี่ย ข้อที่2คืออะไร ข้อที่2เนี่ย ฉันเนี่ยชอบกินผักนะ แต่ไม่ชอบกินผลไม้ อันนี้ก็คือแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ มีคำเชื่อมก็คือคำว่าแต่นั่นเองนะ ข้อต่อไปนะคะถามว่าลูกต้องรีบทำการบ้าน มิฉะนั้นจะอดดูโทรทัศน์ เป็นคำสันธานชนิดใด ระหว่าง 1. เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน 2. เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอบข้อไหนดี ตอบข้อ 2 นั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในข้อนี้เนี่ยนะคะ มันมีคำว่ามิฉะนั้นที่เป็นคำเชื่อมให้เลือกใช่ไหมคะ ว่าลูกเนี่ยนะคะจะต้องรีบทำการบ้านนะ ถ้าเกิดว่าลูกทำการบ้านเสร็จเนี่ยก็จะได้ดูทีวี แต่ถ้าเกิดว่าไม่รีบทำการบ้านแล้วทำการบ้านไม่เสร็จก็จะอดดูทีวีนั่นเองนะคะ
สำหรับคาบนี้นะคะ ครูก็มีใบงานมาให้เราทำด้วยนะ เดี๋ยวครูนะคะจะแนบลิงก์ใบงานนี้ไว้ใน Classroom นะคะ เมื่อเด็กๆคลิกลิงก์ใน Classroom แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ เรามาดูคำชี้แจงกันก่อนนะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก หน้าประโยคที่ใช้คำสันธานได้ถูกต้องตามประเภทของคำสันธานที่กำหนดให้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1จะเป็นคำสันธานประเภทเชื่อมความคล้อยตามกัน ทีนี้เด็กๆลองดูว่าระหว่างข้อที่ 1.1 กับข้อที่ 1.2 ประโยคไหนที่ใช้คำสันธานได้ถูกต้องตามประเภทนะคะ สมมติว่าเด็กๆเลือกได้แล้วนะคะ เด็กๆจะตอบข้อที่1เด็กๆก็ติ๊กข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่2ก็ทำเหมือนเดิม สมมติว่าเด็กๆจะติ๊กข้อที่2ก็ติ๊กได้เลย ข้อที่3ก็เหมือนกัน สมมติว่าเด็กๆจะตอบข้อที่2ก็ติ๊กแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ สมมุตินะ เดี๋ยวครูจะสมมุติดูนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ครบทั้งหมด 10 ข้อ ก็ให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความถูกต้องเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่ามันถูกแล้ว ก็ให้เราไปกดที่ finish ข้างล่างตรงนี้นะ เมื่อเรากดที่ finish นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันจะมี 2 ตัวเลือกให้เราเลือก แต่ให้เราเลือก check my answer นะคะ จากนั้นเราก็ติ๊กไปเลย เมื่อเราติ๊กไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นคะแนนของเรามาให้แบบนี้ เหมือนเมื่อกี้ที่ครูติ๊กไป ครูได้ 6 เต็ม 10 นะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ด้วยนะคะว่าคะแนนที่ตัวเองทำได้เท่าไหร่นะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้แคปหน้าจอ แล้วก็ส่งใน Classroom นะคะ สำหรับคาบนี้ก็ให้เด็กๆลองฝึกทำดูเองก่อนนะ แล้วก็คาบหน้าที่เราเจอกันเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราเนี่ยเรียนเรื่องคำสันธานไปไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยนะคะก็ใช้คำเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะคำสันธานก็คือเป็นคำที่เราเอาไว้ใช้เชื่อมคำกับคำนะคะ หรือว่าเชื่อมประโยคกับประโยคนะคะ ให้มันมีความต่อเนื่องกันสัมพันธ์กันนั่นเองเนาะ ซึ่งคำสันธานเนี่ยนะคะมันจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะคะ 1 ก็คือคำสันธานเชื่อมความคล้อยตามกันนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าและเนาะ ต่อไป 2 คำสันธานเชื่อมความขัดแย้งกันนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าแต่นะ 3 ก็คือคำสันธานเชื่อมความให้เลือกนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นคำว่าหรือนะคะ แล้วก็ประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ 4 ก็คือเป็นคำสันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าจึง เพราะฉะนั้นจึง ดังนั้นจึงนะคะคำเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วเป็นคำสันธานทั้งสิ้นนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำใบงานด้วยนะคะ คลิกลิงก์ใน Classroom แล้วก็ทำใบงานได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งใน Classroom เนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เรากลับมาพบกันใหม่นะในคาบหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นคาบไลฟ์นั่นเองนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์